กัมพูชาไม่ไว้หน้าทีมชาติไทย โวลั่นพวกกูจะคว้าเหรียญทอง ด้านช้างศึกมีเคืองนิดๆแม้ชนะสิงคโปร์ประเดิมซีเกมเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยในการไปแข่งขันซีเกมกันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติที่เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพแล้วก็รสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้านะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับมาเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลซีเกมกันหน่อยล่าสุดทัพช้างศึกทีมชาติไทยของพวกเราเนี่ยก็ประเดิมลงสนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยการเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มได้ตามเป้าหมายนะครับซึ่งเกมนี้ผมได้นั่งดูอยู่นะต้องบอกว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเนี่ยโอกาสค่อนข้างเยอะแต่จังหวะสุดท้ายอาจจะต้องปรับหน่อยแต่ก็มีสามประตูที่ทำได้เนี่ยก็ได้เห็นบรรดาศูนย์หน้าเนี่ยประสานงานกันนะครับมีธีรศักดิ์เผยพิมายอาชิตพลคีรีลมแล้วก็ปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับก็เป็นสามแนวรุกที่โชว์ผลงานได้ดีนะปุรเชษฐ์นี่หนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ขณะที่อาชิตพลนี่ทำไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์เช่นเดียวกันนะครับ โดยเกมนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยยังขาดผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังลงสนามไม่ได้คือเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์กับโจนาธานเข็มดีเนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางมาสมทบ กับทีมชาติไทยในแมตช์ที่สองเลยนะครับขณะที่คนอื่นๆก็ฟอร์มลงตัวนะโอเคอยู่นะครับแต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับไปดูค่าเฉลี่ยการวิ่งของนักฟุตบอลไทยในเกมนี้กันหน่อยนะครับคนที่วิ่งเยอะสุดเนี่ยคือชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะวิ่งไป เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร คนที่สองคืออิรฟานดอเลาะนะครับ เก้าจุดสี่ กิโลเมตรและคนที่สามธีรศักดิ์ เก้าจุดสาม กิโลเมตรจักรพลแสงมะฮุงแนวรับเนี่ย แปดจุดเจ็ด กิโลเมตรแล้วก็พงศกรตรีศาสตร์ แปดจุดสาม กิโลเมตรนะครับขณะที่นักเตะที่สปรินต์เนี่ย ก็แล้วก็วิ่งเร็ว มีอาชิตพลเนี่ยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับปุรเชษฐ์สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นสถิติที่ผมนำมาฝากกันนะครับแต่หลังจบเกมเนี่ยถึงแม้ว่าไทยเราจะชนะสิงคโปร์ไปสามประตูต่อหนึ่งเนี่ยแต่โค้ชละอิสระศรีทโลนะครับก็แอบไม่พอใจเล็กๆในเรื่องของจังหวะจบสกอร์โค้ชละนะครับได้ออกมาบอกว่าอันดับแรกเนี่ยขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่มาให้กำลังใจ อย่างแรกเลยวันนี้สิ่งสำคัญคือทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะได้แต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุงเพราะทีมเนี่ยเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้มีโอกาสโจมตีได้และทีมชาติไทยเองก็ใช้โอกาสเปลืองซึ่งถือเป็นสิ่งที่ต้องไปปรับแต่อย่างที่เห็นได้เห็นข้อผิดพลาดในเกมนี้ก็เป็นเรื่องดีที่จะได้ไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนสกอร์สามประตูต่อหนึ่งเนี่ยโค้ชละพอใจแล้วก็อาจจะติดอย่างเดียวคือเรื่องใช้โอกาสกันเปลืองไปหน่อยเพราะบางจังหวะมันเน้นๆก็น่าจะทำให้ดีกว่านี้ควรจะต้องเป็นประตูซึ่งจะต้องกลับไปแก้ไขกันอีกหนึ่งครั้งในช่วงห้าวันหลังจากนี้ก็ต้องฟื้นฟูร่างกายและเพิ่มเติมในส่วนที่ขาดหายไปทีมยังมีเวลาที่จะแก้ไขโค้ชละบอกว่าเป็นความตั้งใจเดิมเกมนี้ก็พยายามให้นักเตะหลายๆคนได้โอกาสสัมผัสเกมแรกในซีเกมให้ได้มากที่สุดเพราะว่าหลังจากนี้จะมีแมตช์ต่อๆไปไม่สามารถที่จะลองอะไรได้แล้วทุกคนได้ลงเล่นก็อยากให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยรู้ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างและอยากให้สัมผัสเกมซึ่งถือว่าทุกคนทำได้ดีอยู่ระดับหนึ่งแต่ตัวสำรองก็ต้องปรับปรุงและพัฒนาให้ดีกว่านี้ส่วนสิงคโปร์ก็ทำผลงานได้ดีเพียงแค่หลายๆอย่างอาจจะยังไม่เป็นใจทั้งจังหวะการจบสกอร์ถือว่าเป็นทีมอนาคตไกลนะครับโค้ชหลักกล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าแน่นอนการเปิดหัวด้วยชนะเป็นสิ่งที่ดีและก็อยากจะให้ทีมชาติไทยเอาชนะในทุกเกมที่ลงเล่นสิ่งสำคัญก็อยากจะพัฒนาทีมไปด้วยเนื่องจากทีมชุดนี้ยังมีอนาคตอีกยาวไกลเพราะว่าเดี๋ยวมีทัวร์นาเมนต์ ยู ยี่สิบสาม ให้ลงแข่งขันค่อนข้างค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชละเออเขาก็พูดดีนะว่าต้องปรับจังหวะจบแล้วก็อยากให้ทีมเนี่ยพัฒนาอย่า พอใจแค่ชัยชนะในเกมนี้เกมเดียวนะครับเออเป็นทัศนคติที่ดีนะครับขณะที่อาชิตพลกันหน่อยนี่ก็เป็นกองหน้าที่มาจากยุโรปทรงดีอยู่นะความแข็งแกร่งของร่างกายมีลูกกลางอากาศมีนะครับ เขาพูดหลังจบเกมแล้วน้องไม้บอกว่า ขอขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสลงเล่นดีใจและมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลในวันนี้ดีใจที่ได้เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงยังทำประตูได้แน่นอนว่าการยิงประตูได้เนี่ยมันเพิ่มความมั่นใจและเพิ่มความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเป้าหมายของทีมชาติไทยจะไปในทิศทางที่ดีและขอขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่มาเชียร์กันวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมั่นใจเลยว่าทีมชาติไทยจะโชว์ผลงานได้ดีเรื่อยๆและจะคว้าเหรียญทองมาฝากแฟนฟุตบอลให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของนักเตะโค้ชดะแล้วก็อาชิตพลนะครับก็นัดต่อไปของทีมชาติไทยเนี่ยจะพบกับมาเลเซียนะครับที่ปรินซ์สเตเดียมในวันที่หกพฤษภาคมเวลาสี่โมงเย็นนะถ้าใครได้ดูเกมนี้เนี่ยมันน่างงอย่างหนึ่งคือก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยสื่อกัมพูชาเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยว่าเกมเนี่ยสนามแตกแน่เพราะว่าแฟนบอลกัมพูชาเนี่ยเขาจับจองบัตรเข้าไปชมกันเต็มความจุ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่งแน่นอนแต่พอดูจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าแฟนบอลน้อยเหลือเกินคือพูดง่ายๆว่าแฟนบอลกัมพูชาเนี่ยเขาจองตั๋วแต่ไม่ไปคุณผู้ชม แกงเฉยๆเลยนึกว่าจะไปดูกันเยอะแบบเครซี่แบบเวียดนามแต่ที่ไหนได้ครับไม่ได้ไปอาจจะเป็นเพราะร้อนแหละก็เลยไม่ไป โอ้แต่ก็น่าเสียดายก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยหาบัตรยากอยู่นะเมื่อกัมพูชาเล่นแบบนี้เอองงเหมือนกันนะ ทำไมจองไว้แล้วไม่ไปอ่ะเออ ก็ทำให้แบบเสียสิทธิ์ของแฟนบอลไทยที่จะไปดูนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเกมหน้าจะเต็มสนามหรือเปล่านะแต่ไทยเราเนี่ยโดนเตะสี่โมงเย็นซะเยอะ ก็ไม่แปลกใจที่คนจะไม่เต็มแหละเพราะมันร้อนนะครับที่กัมพูชา ขณะที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ย อย่างที่บอกถ้าเกิดยังคงรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้เรื่อยๆผมมองว่าก็มีโอกาสคว้าเหรียญทองแหละเพราะว่าคุณภาพเท่าที่ดูก็ดูดีกว่าทีมอื่นๆ แต่ก็ห้ามประมาทนะอย่างสปป.ลาวเนี่ยโหเขาก็สู้เวียดนามได้ดีมากเลยแต่เวียดนามเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับจบเกมแรกไทยนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับประตูได้เสียดีกว่าคู่ต่อสู้เลยอ่ะก็รอดูส่วนอีกฝั่งเป็นกัมพูชานะกัมพูชาก็นำเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มพวกเขาอย่างสาย เอ นะครับก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันได้ยังมีอีกหลายนัดให้ลงแข่งขันก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับพวกเขากันเยอะๆนะครับจากนั้นก็อยากไปดูเจ้าภาพกัมพูชากันหน่อยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหผงาดง้ำค้ำซีเกมครับคุณผู้ชมหลังจากพวกเขาเนี่ยเปิดสนามด้วยความสวยหรูนะครับถล่มติมอร์สี่ต่อศูนย์เกมนี้มีข้อครหาด้วยนะประตูกัมพูชาออกมาใช้มือเล่นนอกกรอบเขตโทษแต่ไม่โดนอะไรเลยทำเอาชาวอาเซียนของเราเนี่ยลุมจวกถึงมาตรฐานการตัดสินของผู้ตัดสินในเกมนี้แล้วบอกว่ากัมพูชาเนี่ยโอ้โหประเดิมซีเกมก็เอาเลยนะโดยกัมพูชาเนี่ยเดี๋ยวนัดต่อไปเขาจะเจอกับฟิลิปปินส์นะครับในวันที่สองพฤษภาคมนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเอออันนี้จะเป็นบททดสอบที่หนักกว่าเจอกับตีมอร์แน่นอนแต่ล่าสุดเนี่ยโหต้องบอกว่าทางฝั่งทีมงานโค้ชกัมพูชาเนี่ยเขาประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าเขาต้องการเป็นแชมป์ซีเกมแล้วหลังจากประเดิมด้วยฟอร์มโหดนี่อย่างมั่นครับคือหลังจบเกมเนี่ยเป็นเรียวฮิโรเซะนะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานของเคซึเกะฮอนดะ ก็เป็นชาวญี่ปุ่นนะทำทีมชาติกัมพูชานะครับ ก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ถามว่าคิดว่าทีมไหนจะได้แชมป์ซีเกมหนนี้ เรียวฮิโรเซะเนี่ยพูดอย่างไม่เกรงใจใครดุดันสุดๆก็บอกว่า อย่างพวกเราเนี่ยทำไมต้องคิดว่าทีมอื่นจะได้แชมป์ซีเกมเพราะกัมพูชาจะคว้าแชมป์ซีเกมหนนี้ได้แน่เนื่องจากทีมเล่นได้ดีแม้ว่าหลายฝ่ายควรมองว่าจะยิงตีมอร์ได้มากกว่านี้ก็ตามแต่ยิงได้สี่ลูกก็สุดยอดแล้วและกัมพูชาจะพยายามรักษามาตรฐานการเล่นต่อไปแม้รู้ว่าจะเป็นเรื่องยากแต่กัมพูชาจะทำผลงานให้ดีที่สุดและจะคว้าเหรียญทองซีเกมให้ได้ เขาไม่มองทีมอื่นเลยนะเขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยแหละจะดีที่สุดเพราะว่าแฟนบอลจะเข้ามาเต็มความจุนี่คือกำลังใจที่ดีของกัมพูชาโอ้โหนี่ครับกัมพูชาอย่างมั่นส่งสารท้ารบทุกทีมว่าเขาเนี่ยคือเต็งแชมป์ซีเกมของจริง อยากจะรู้เหมือนกันอยากเห็นเลยครับกัมพูชาเจอกับไทยรอบรองหรือรอบชิงสักนัดน่าดูสุดๆนะ วันนั้นสนามคงจะแตกและถ้าเกิดสมมติว่าไทยล้มกัมพูชาได้เนี่ยคงจะเงียบกริบ กันทั้งประเทศแน่นอนคือกัมพูชาจากซีเกมหนเนี่ยมีแต่ข้อครหาเยอะนะครับไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลนะกีฬาอื่นๆเนี่ยก็โดนหาว่าตัดสินไม่เป็นธรรม และตัดสินแบบค้านสายตาเยอะมากๆเรียกได้ว่าโห มาทุกรูปแบบที่อยากจะทำให้พวกเขาได้เหรียญนะครับเออนะก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะทีมไหนจะไปเจอก็ต้องสมาธิดีๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากัมพูชาเขาใช้ความได้เปรียบในการเป็นเจ้าภาพให้ได้มากที่สุด อ่ะเดี๋ยวรอดูว่ากัมพูชาจะไปได้ถึงไหนจะเป็นไปตามที่โค้ชกัมพูชาเขามั่นใจหรือเปล่าว่าเขาจะไปถึงเหรียญทองซีเกมนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของซีเกมที่มาอัปเดตกันในวันนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream นะครับในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้นะครับของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เมื่อซื้อสินค้าเกรเน่ครบสามร้อยบาทเนี่ยนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรเน่นะครับคลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ